อึบอึบโอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคน อึบโอเค เรียบร้อยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ วู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Mega Challenge นั่นเองค่ะ มาอยู่กันใน part สองแล้ว เย้
พี่ลิงไม่คิดว่าเกสจะมาเล่น part สองเลยนั้นเนี่ย คิดว่าเกสจะเล่นแค่นั้นน่ะ เพราะว่ามันหัวร้อนมากเลย ไปดูกันดีกว่าว่าเกสจะทำได้หรือเปล่า ไปต่อกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เกสจะไปต่อตรง Challenge Level โอเคค่ะ เกสผ่าน Level หนึ่งไปแล้วใช่ไหมเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเกสจะมาลองเล่น Level สองดูแล้วกัน
โอเค เราจะผ่านให้ถึง สิบเอ็ด เลเวล สู้เขานะ ตู้หูตู้เหเกต
Ready three two one มันนับเร็วมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ โอ้โห ให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อนเลยนะคะ ว้าย เราไม่รีบ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นตรงนี้อีกนิดนึงก่อนนะคะ อึ๊บ เอ๊ะดูซิว่ามันมีอะไรสามารถมาทับหัวเราได้ไหม
อืบอาจจะก็ปะใจเสียวมาก อืดแต่ปะเจอเฮ้ยเสียวมากเลย เสียวมากเลย เสียวมากเลย ให้มันเด้งก่อน ใครไป เกตไม่ต้องรีบนะเกต
เอ้ย เกมไม่รีบอยู่แล้วล่ะ พี่ลิงอะแหละรีบนะคะ ดูซิว่ามันสามารถ เอ้ยเกือบไปแล้วนะคะ โอเค อืดโอเค เราอยู่ตรงนี้ก่อน ฮึดโอเค อืดอือหืออือหืออยู่ตรงกลางก่อนนะคะ เฮ้ย เราเห็นเส้นชัยแล้วทุกคน เกดคิดว่าเกดน่าจะทำได้นะ มาแล้ว สี่สิบแปดจุดสองสาม วินาทีเท่านั้นค่ะ
เย้เกตเก่งมากเลย พี่ลิงหลงรักเลย จุ๊บจุ๊บ
โอเคค่ะ ไป Challenge Level สาม กันเลย วู้ฮู้
โอ้เย่เย่เย่
ดูจากสถานการณ์แล้วนะคะ ยิ่งหลังๆเนี่ยมันจะยิ่งโคตรยากเลยอะทุกคน ไม่ไหวแล้วอะ Ready Ready three two one go ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นฟันเฟืองเนาะ อึ๊บฟันเฟือง แล้วก็นาฬิกาค่ะ นาฬิกาเหมือนเดิม
อ้ายนาฬิกาทำให้ฉันตายเลย พี่ลิงไม่พอใจนาฬิกาทำเราตายอ่ะ
<laughs> โอเคมา ฟันเฟือง ฟันเฟืองก็ฟันเฟืองนะ สามสองหนึ่งวู้ฮู้ฟันเฟืองก็ฟันเฟืองเต็มไปหมดเลยนะ อึ๊บโอเค อึ๊บโอเค แล้วเราก็ตรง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 แล้วก็ให้เขาไปรอบหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็จะกระโดดไปทางนี้เลย กระโดดขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เจออีกแล้วนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูสถานการณ์นิดนึงนะคะ เราจะต้องเบี่ยงซ้ายนะคะ โอเค ให้เขาผ่านมาก่อนแล้วกัน อืด อืดโอเค อืดอ่าแล้วก็ไปทางนี้เลยแล้วก็หยุดก่อน โอเค เรียบร้อยอืดไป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 โอ้โห
เส้นชัยแล้วโอ้โห ถึงแล้ว สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด วินาที
วิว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 โอเคมาเรามาดูอ่า challenge level ต่อไปกันเลยค่ะ challenge level สี่นะ ด่านที่สี่นะคะ อ่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเล่นไปอีก สิบเอ็ด level เลยละกัน
โอ้โห อันนี้สวย อันนี้พี่เล็กชอบเลยอะเกด ไปกันเถอะ
โอเค ชอบใช่ไหม แต่เกดว่ามันยากเฮือเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะคะ
ก็มัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้ มันก็ต้องยากเป็นธรรมดาอยู่แล้วอะ
อืบ
เพราะว่ายิ่งหลังๆมาพี่ลิง confirm ว่ามันยากแน่นอน แต่ว่าเก๊ก็ต้องทำให้ได้ เราต้องห้ามตายเข้าใจเปล่า
เออ เข้าใจแล้ว อึ๊บ โอเค ให้เขาลงมาก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเราก็ค่อยวิ่งตุ๊ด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  เอือกระจายตายไปเลย มา
three two one let's go
ไปเลยวู้ฮู้แล้วก็โอเคมันไปแล้วนะคะ กระโดด กระโดดอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกระโดดนะคะ อืบ อืบ อืบไปแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีทุบทุบทุบหนึ่งทุบ นั่นแหละโอเค อึบอ่าแล้วก็มีทุบอีกทุบหนึ่งนะคะ หมูทุบนั่นเอง
ตู้หูตู้เหเกือบไปแล้วนะ
โอเค แล้วรอมันทุบก่อนนะคะ แล้วเราก็วิ่งทีเดียวเลย อืออืออือโอ้โห เกือบไปแล้วนะทุกคนอึ๊บโอเค เรียบร้อยนะคะ โอ้โห ตู้หูตู้เหเลยทีเดียวนะทุกคนว้าว ว้าวถึงแล้ว ต่อไปกับเป็ด โอ้โห ห้าสิบสามจุดแปดหก วินาที นี่ เวลาเนี่ย พี่เกณฑ์ไม่ค่อยซีเครียสมากเท่าไหร่นะคะ ขอแค่ผ่านก็พอแล้วนะคะ มา มาเป็น challenge level ที่ ห้า กันเลย มา ต่อไปนะคะ อ่า ลิซ่าหนึ่งสองสาม แอล โอ เนี่ย อยู่กับพี่เกตตลอดเลยนะคะ เราน่าจะเข้ามาเล่นพร้อมๆกันนั่นเองนะ ไป let's go อึ๊บ lady go lady go อ้าว เดี๋ยวนะ <laughs> โคตรงง เราจะต้องไปทางไหน ขออนุญาตซูมออกหน่อยนะ เดี๋ยวรอมันนับเวลานิดนึงนะคะ ส่วนมากเนี่ยด่านจะเป็นฟันเฟืองมากกว่านะ มา ready
three two one let's go
ตู้หู ตู้หูวู้ฮู้ อือโอ้ย <laughs>
เกมนี้เนี่ยเหนื่อยมากเลย
ใช่ใช่เกมนี้นะคะ เป็นเกมที่ใช้ energy เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะคะ <sighs> เหนื่อยด้วยนะคะ
ทำไมถึงเหนื่อยก็ไม่รู้ ไปกันเลยวู้ฮู้
โอเค ไปกันเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเกตไม่ค่อยรีบนะคะ เราจะค่อยๆชะลอไปนะคะ เพราะว่าถ้ารีบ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 ไปเนี่ย มันอาจจะตายได้นะ เดี๋ยวรออันนั้นมันลงมาก่อนนะคะ แล้วก็วู้ฮู้เราไปกันเลย มันเพิ่งลงมา เราน่าจะรอด เดี๋ยวนะ อันนี้ให้มันเด้งขึ้นมาก่อน อืบโอเค อืบวู้ฮู้ถึงแล้ว สามสิบห้าจุดสี่สอง วินาที เย้ โอ้โห เย้ โอเค มาค่ะ เราไปกันต่อนะคะ ที่ challenge level แปด หรือเปล่า อ่า โอเค ใช่แล้วนะคะ แปด นะคะ ไป โอ้โห จะเล่นถึง สิบเอ็ดไหมเนี่ย โอ้โห ฉากสวยมากเลยนะคะ อีตรงกลมๆข้างในนะคะ ไป three two one let's go โอเค จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ มันดูยากมากเลยเนี่ย แค่เริ่มก็ตายแล้วนะคะ ขอกำลังใจให้ด้วยนะคะ
พี่ลิงก็ต้องขอกำลังใจด้วยนะครับ พี่ลิงไม่ไหวแล้วเนี่ยมันยากมากเลย เออ จะแย่อยู่แล้วนะ
อืบโอเค อืบโอเค อืบโอ้วชโอชาเดี๋ยวนะ อันนี้เนี่ยเราต้องเลาะด้านข้างไปใช่ไหมคะ ด้านนี้เนาะอายะโอ้โหเรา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 จะ
ไปอย่างไร เราจะไป จะไป จะไปยังไง โอ้โห
Ready three two one let's go โอเค ไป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 ค่ะด่าน ด่านนี้ค่อนข้างยาก ค่อนข้างยากกันเลยทีเดียวนะคะ โอเค ตรงนี้เนี่ยเราต้องมากะระวังตรงนี้นิดนึงฮึดึบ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 ไปแบบ slow life นะคะ ไม่ต้องรีบมากนะคะ แล้วก็รอให้มันมาก่อน แล้วก็กระโดดตามมันไป ไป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 
เกตสู้ๆพี่ลิง พี่ลิง พี่ลิงให้กำลังใจอยู่นะ
อึ๊บโอเค เดี๋ยวรอมันลงมาก่อนนะคะ เราไม่รีบนะคะ อันนี้ ด่านนี้เนี่ย เราค่อยๆไปกันเลยโอเค ไปเลยไปเลยอึ๊บโอเค อันนี้นะคะ เราจะต้องฟูฮูโอเค แล้วก็กระโดดมานี่ กระโดดไปนู่น แล้วก็กระโดดไปนี่ เดี๋ยวนะเก๊ขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โห เรียบร้อยค่ะ เราถึงแล้วนะคะ สี่สิบแปดจุดเก้า วินาทีเท่านั้นเอง เย้
หลายรอบ หลายรอบ
อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อด่านต่อไปกันเลย Challenge Level เก้า เย้โห ยากมากเลยนะคะ ยิ่งด่านหลังๆ ยิ่งยากมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราต้องทำให้ได้นะ มาแล้ว ตู้หูมาแล้ว Ready three two one let's go อ่า อันนี้เนี่ยเกดไม่แน่ใจเลยนะว่ามันอ้ายา <laughs> เห็นเห็นเลยนะคะว่ามันพุ่งอยู่ โอเคมา เดี๋ยวต้องมองไกลๆก่อนละกัน ready ตอน ready เนี่ยนานมากแต่ ที ทู วัน เนี่ยเยอะเร็วมากนะคะ เดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อน รออีกครั้งละกัน เกดไม่รีบไปแล้ว อึ๊บ โอเค อันนั้นน่ะก็ลงทุบเร็วมากเลยนะ จากที่ดูๆนะคะ ทุบเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องรีบไป ชะดึมฟูฮูโอ้โห เกือบไปแล้วนะ ดีนะเนี่ยเราตกมาตรงกึ่งกลางนะคะ อึ๊บ โอเค แล้วก็ไปยังไงต่อแล้วเนี่ย โอเค มาทางนี้นะคะ ทางโค้งนะคะ โอ้โห ยากมากทุกคน มาแล้ว three two one let's go ตู้หู อึ๊บ โอ้โห มันกำลังขึ้น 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 ตู้หู อึ๊บ ตรงนี้นะคะ เราจะต้อง โอ้โห เกือบไปแล้วนะ ดีนะเนี่ย พอดีเลยนะคะ มาอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ ไปเลย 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 จะรอดไหมเนี่ย โอ้โห อีกยาวไกล ระยะทางเรายังอีกเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค ตรงนี้เขาลงพอดี เดี๋ยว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 โอเค เดี๋ยวรอขึ้นแป๊บหนึ่งนะคะ อึ๊บ อ่า อันนี้เขาก็ขึ้นพอดีเหมือนกันค่ะ ไปเลยนะคะ โอ้โห ถึงแล้ว สามสิบสี่จุดหกสอง วินาที
เย้เย้เกตมาผ่านแล้วนี่ด่านเก้าแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นด่านสิบ สิบเอ็ด
จบ ว้าว โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นด่านที่สิบ แล้ว สิบ แล้วมา จากที่ดูๆแล้วเนี่ยมันจะยาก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 มันก็ยากขึ้นนะคะ แต่ว่าน้องๆดูจากพี่เกดเล่นไปแล้วเนี่ย น่าจะโอเคแล้วล่ะว่าต้องเล่นประมาณยังไงนะคะ ไม่น่าจะยากจนเกินไปหรอกเนาะ สู้ๆนะคะ อึ๊บ
พี่ พี่พี่ลิงพี่ลิงว่าเกตจะรอดไหมวะ ไม่น่ารอด
อะไรอ่ะ ให้กำลังใจกันบ้างอะไรบ้าง เข้าใจป่ะพี่ลิง
ให้กำลังใจกันยังไงวะ ก็เห็นมันตายอยู่ตลอด
โอเค โอเค อึ๊บ
สู้เขานะ พี่ลิงอยาก อึ๊บอยากถึงเส้นชัยแล้วนะ
โอเค เนี่ยไงถึงแล้ว
ว้าวอันนี้ถึงไวสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้าเย้ เย้ เย้ ดีใจอ่ะ
ด่านต่อไปนะคะ เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะคะ Challenge Level สิบเอ็ด
เย้ ด่านสุดท้าย เราจะต้องทำให้ได้เลย Ready เมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้วนะ ไปเลย
อึ๊บ คราวนี้เนี่ยจะ slow life นะคะ หยุดก่อน หยุดก่อน แล้วก็ค่อยๆไป อึ๊บ มันยากมากเลยอ่ะ ด่านนี้ อึ๊บ โอเค เดี๋ยวรอดูตรงนู้นก่อนให้มันลงมา
จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปเลยแกไปเลย ไปเลย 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 อึ๊บ แล้วก็หยุด หยุด หยุด แล้วก็หยุด แล้วก็หยุด หยุด หยุด อึ๊บ โอเค โอเคเขาจะไปละฮึ ด อาจจะมาจะฮืดเดี๋ยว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  ฮืดเดี๋ยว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  อาจจะมาจะฮืดอ่ะเดี๋ยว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 โอ้ยกลับไปแล้วนะ
อืดโอเคค่ะ แล้วก็ไปทางนี้นะคะ แล้วก็อืดโอ้โห เกือบ เกือบไปแล้ว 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 เมื่อกี้เกือบไปแล้วนะ แล้วเราก็จะถึงเส้นชัยแล้ว
อืบเย้ ถึงแล้วเล่นนานมากเดี๋ยวนะ
โอเค ห้าสิบสองจุดห้า วินาทีนะคะ เย้ ครบแล้ว สิบเอ็ด ด่าน วู้ฮู้ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้แค่ว่าทำให้สำเร็จก็ภูมิใจแล้วนะ
เย้เย่ใช่แล้วนะ
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้เกดไปแล้วนะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงอย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปย้อนหลังของพี่ลิงด้วยนะครับมีเยอะแยะมากเลยแถมมีแข่งกับพี่ดักโก้แล้วก็แข่งกับพี่ลิงใหญ่ด้วยไปดูกันด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย